มามื้อนี้ครับ มื้อนี้มาไถนาปลูกมันครับ ไถสวนครับ รถไถไถเหยียบไป
มันกำลังไข่นะ
เขาเอิ้นนี่หยังนะ
เบากว่านี่
เบ้าบ่มันอยู่จั่งซี้ครับพี่น้องเบิ่งนี่
ไอจีมันถ่ายเลย
โอ้ นี่เดี๋ยวสิเคาะให้เบิ่งตัวนี้บ่มี เบิ่งตัวนี้เบิ่งเด้อโอ้ยเอาเก็บไว้เบิ่งตัวนี้อ๋อมันตัวใหญ่เหรอ
โอ้ยมันเป็นโตแล้ว
น่ารักมาก
มันเข้าไปดูมันเข้าไปอยู่ได้ยังไง
เอิ้นว่า เบ้าเบ้า ถ้าเป็นตัวอ่อนมันกินได้เขาว่าขัวแซ่บแท้เพิ่นว่า
ไปอ้อมไปแก
นี่เด้อครับพี่น้องเบิ่งนี่มันเป็นจั่งซี้มันเฮ็ดจากอิหยัง
ขี้ควาย
น่าจะเป็นขี้ควาย
เอาแต่ไปหาข้าวตัง
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่แม่งขี้ควาย ถุงมาใส่นะครับ
เอาถุง.